ลูกหนังติดล้อของเรานะครับรวมไปถึง ไอ ดี ไลน์ก็ทีวี สี่ศูนย์หก นะครับในเบรกแรกนะครับเราไปพูดคุยกับทางด้านเจ้าของสนามคนสนับสนุนคราวนี้ก็มาดูทีมฟุตบอลกันนิดนึงนะครับว่าใครเป็นแชมป์กันบ้างนะครับแต่ว่าเปิดหัวมาในช่วงเบรกที่สองเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีเจ้าของไอศครีมนะครับนำไอศครีมมาแจกบรรดาหนุ่มสาวชาวโรงงานด้วยครับ
ผมชื่อตองครับไผ่ทองสาขาหัวเฉียวครับ
ในช่วงภาวะเศรษฐกิจช่วงโควิดอย่างเงี้ยการขายเป็นยังไงบ้างครับ
ตกนิดหนึ่งฮะแต่เรามาทำบุญชอบทำบุญเงี้ยอยากสนับสนุน ใช่ครับชอบชอบมากครับผมท่านที่ชอบไอศกรีมไผ่ทอง
เราเราขายเราขายอยู่ไหนบอกลูก
ใครแถวมหาลัยหัวเฉียวครับศูนย์อยู่มันตนาฮะ ซอยหนึ่งแล้วก็ช่วยอบหนุนหน่อยครับเป็นรถพ่วงขายแล้วก็รถเข็นขาย ครับให้ช่วยอบหนุนหน่อย ครับ มีครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม หนึ่ง ห้า สาม สอง หกครับ
จะทำชุดกีฬาเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างหรือ
ก็สวัสดีครับผมในนามตัวแทนของทีมเจ้แสงสั่งลุยครับนะฮะผมก็ธีรยุทธ์ภูนิคมครับแล้วก็นี่คือป๋าเจ้าของทีมครับป๋าใหม่ครับนะฮะ วันนี้ก็ ดีใจครับตามเป้ามาถึงรอบ อ่ารองอ่ารอบชิงชนะเลิศแล้วก็ถือว่าตามเป้าที่เหลือคือกำไรแล้ว นะฮะวันนี้ก็ ที่ผ่านมาก็ซุ่มซ้อมเต็มที่ครับ ก็น่าจะเป็นที่การฝึกซ้อมมั้งครับซ้อมหนักซ้อมหนักพอสมควรครับพี่แชมป์น่าจะเป็นแชมป์อีสานซีซั่นหนึ่งอยู่ที่นี่นะฮะอีสานซีซั่นหนึ่งแล้วก็ก็นั้นก็จะพักยาวมาเลยพักยาวหลังคือโควิดมันก็ไม่มีการแข่งขันแล้วก็ล่าสุดก็คือได้แชมป์อาทิตย์ที่แล้วก็คือได้แชมป์บอล อุตสาหกรรมนะฮะบอลเจ็ดคนนี่แหละอุตสาหกรรมครับอาทิตย์ที่แล้วนะฮะครับผม
ภาพบรรยากาศสวยๆครับ
เจ๊แสงเป็นแฟนผมครับผมอ่าเป็นเป็นภรรยาผมเองครับผมอ่า อ่าเป็นครอบครัวกีฬาครับผมอยากจะ อ่าต้านต้านต้านโควิดด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็อยากจะให้เด็กน้อยที่อ่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา ไม่อยากให้เด็กน้อยเล่นเกม ติดเกมอะไรเงี้ยครับผม นัดชิงเกมนี่แหละครับ สู้ได้ครับ ลูกน้องผมฝึกฝึกซ้อมมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ขอบคุณฝ่ายผู้จัดนะครับผมเป็นเป็นหญ้าเทียมให้กับเด็กน้อยที่เป็นพื้นเกี่ยวกับภูธรนะครับผมไม่มีไม่มีไม่มีบอลลีก ไม่มีบอลลีกนะครับ ไม่มีบอลลีก ไม่มีตัวอดีตลีก หรือว่าดิวิชั่นอะไรเข้ามาเล่น ผมขอบคุณมากเลยครับ รายการที่เป็นแบบนี้
นั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทีมเจ๊แสงสั่งลุยนะครับทีมนี้ผูกขาดเรื่องการเป็นแชมป์นะครับในโซนนี้เลยนะครับสำหรับหนุ่มสาวชาวโรงงานนะครับแต่ละครั้งที่ส่งเข้าแข่งขันเป้าหมายคือการเข้าชิงแมตช์นี้ก็เข้าชิงนะครับสำหรับเจ๊แสงสั่งลุยนะครับในส่วนของนักฟุตบอลครับก็เป็นนักฟุตบอลที่ทำงานในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแต่ว่าฝีเท้าดีนะครับเรียกว่าสามารถเล่นฟุตบอลลีกอาชีพได้เลยนะครับบางคนนะครับเราก็มีบทสัมภาษณ์พวกเขาด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนายเล็กสลันก้อนแก้ว อายุ ยี่สิบสาม ปี ตอนนี้เล่นอยู่สโมสรมีนบุรี เอฟ ซี ครับผม
เกมเป็นไงครับ
เกมวันนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วครับ
คิดว่าตัวเองได้เป็นไง
ก็ได้ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าได้มาตรฐานตามที่เราตั้งตั้งไว้ครับ
เสน่ห์ของบอลโรงงานเป็นไง
เสน่ห์บอลโรงงานก็คือเรามีมิตรมีเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณฝ่ายจัด
ขอบคุณฝ่ายจัดด้วยนะครับผม
ขอบคุณใครบ้างครับ
เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ สิบห้า ครับ นครพนมครับผม อันไหนครับ ครับผม เล่นแต่ก่อนเล่นภูพานเล่นบอลของจังหวัดนครพนมครับ ก็เกมวันนี้ก็ถือว่าเต็มที่ เพราะเราก็มีมาคนมาน้อยด้วยครับ ก็ถือว่าครับมันล้าด้วยครับ ไม่ไม่ไม่ครับ คิดว่าจะเข้ามารอบแปดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับที่ตั้งไว้ครับ
ชื่อนพพรพลทักซ้ายครับ มาจากทีมน้องอินดี้ครับ มายบาดามมินครับ
แล้ววันนี้มีความรู้สึกไงฮะที่มาร่วมกิจกรรมฟุตบอล ถือว่าเป็นบอล pre-season มากกว่า ถือว่าอบอุ่นร่างกายนะช่วงโควิด ที่กำลังจะหายไปแล้วก็ปลดล็อกประเทศนะฮะ
รู้สึกดีครับได้ออกกำลังกายได้พบปะเพื่อนฝูง แล้วก็คือเป็นกีฬาที่เรารักด้วยครับมีความสนุกทุกครั้งที่ลงลงเล่นครับ
ขอบคุณครับ แล้วอีกคนนึงฮะอ่ะให้น้องแนะนำตัวดีกว่า ชื่ออะไรเล่นทีมไหนอยู่ยังไงนะฮะรบกวนเลยครับ
ชื่อตั้มครับ พูนทรัพย์ทุมดี ทีมน้องอินดี้ครับ มาจากแฟชั่นไอแลนด์ครับ
อ่าถามคำถามเดียวกันนะครับ รู้สึกยังไงกับอ่าฟุตบอล pre-season ในช่วงนี้ ก่อนที่จะเปิดล็อกประเทศให้มีกิจกรรม สร้างกิจกรรมในการแข่งขันต่าง ๆ ขึ้นนะฮะ
รู้สึก
มีมุมมองยังไง
ดีใจมากครับ ตอนนี้ที่ได้เปิดแล้วได้เล่นบอลกัน ได้สนุกได้พบปะเพื่อนฝูง
เหนื่อยครับ แต่ก็ผ่านได้จนถึงรอบชิงก็ไม่คิดว่าจะมาถึงอันนี้ครับ แต่ก็มีพี่ๆเขาช่วย support ครับ มันก็สนุกอีกแบบครับ มันไม่ได้เจอคนที่เขาเล่นเล่นเล่นเดินสายโดยเฉพาะครับ แต่เขามาเล่นเพราะอยากเล่นเพราะว่ารักครับ เอ่อตั้งแต่ป หก ครับ ก็เห็นเห็นเขาเล่นนะครับเด็กเด็กผู้ชายบ้านนอกครับก็เห็นเห็นเขาเล่นก็อยากลองเล่นดูครับ อยู่โคราชครับ ครับอยู่อำเภอบัวลายครับ อ๋อครับ ครับขอบคุณฝ่ายจัด ทีมงาน เจ พี Sport ครับแล้วก็รายการมาร์ทข้าวมันไก่ครับที่มีรายการดีๆให้ให้ได้เล่น ในช่วงวันหยุด นี่ครับ เอ่อก็มันตอบแน่นอนไม่ได้ครับเพราะว่าจังหวะจังหวะใครทำได้ก่อนก็ได้เปรียบก่อนนะครับครับ ก็ก็คิดว่าเขาก็มาเต็มเหมือนกันนะครับก็ไม่ประมาท มีเท่าไหร่ก็ถึงตอนนี้ก็ใส่เต็มที่แล้วครับ
วันนี้นะครับจบลงด้วยดีนะครับฟุตบอลมัดข้าวมันไก่ครับครั้งที่สามนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับขอขอบคุณทุกทีมนะครับผู้จัดการทีมหัวหน้าทีมนักกีฬานะครับที่ร่วมกันแข่งขันแล้วก็จบด้วยดีนะครับโดยมิตรภาพฟุตบอลนะครับวันนี้ ได้ ออกกำลังกายนะครับได้สนุกสนานร่วมกันนะครับวันหยุดวันอาทิตย์นะครับก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณนะครับทางเฮียมัดข้าวมันไก่นะครับที่มาช่วยสนับสนุนนะครับเรื่องการจัดการแข่งขันแล้วก็ พี่ต๋องนะครับไอศติมนะครับวันนี้ต๋องไผ่ทองไอศติมนะครับที่มาแจกไอศติมนะวันนี้ไปลงทานนะครับ แจกน้องๆนะครับลูกหลานนักกีฬานะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ได้สนุกสนานนะครับได้กินอิ่มนะครับทุกคนวันนี้นะครับ แล้วก็ทีมงานก็ได้กินข้าวมันไก่ครับอร่อยอร่อยครับจากเฮียมัดนะครับสุดยอดนะครับ ก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับคงจะได้จัดอีกครั้งนะครับสักก่อนปีใหม่นะครับสักครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ร่วมกันแข่งขันวันนี้นะครับจะขอบคุณทีมงาน เจ พี Sport นะครับ สนามเบนทีอารีนานะครับ แล้วก็อูซีวลีเพนนะครับที่ร่วมกิจกรรมวันนี้แล้วก็สนับสนุน ให้เกิดรายการครั้งนี้ขึ้นนะครับขอบคุณครับ
คนสุดท้ายที่เราสัมภาษณ์มาก็เป็นเสกสรร นะครับหรือว่าอดีตนักฟุตบอลในยุคต้นๆฟุตบอลอาชีพนะครับก่อนหน้านั้นเคยเล่นให้กับไทยซัมมิตนะครับก็คงจะจำชื่อนี้ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ผันตัวเองนะครับมาเป็นเจ้าของร้านทำเสื้อกีฬาและก็เป็น คนจัดการแข่งขันนะครับเอาละครับล่ำลากันด้วยบรรยากาศคู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างน้องอินดี้นะครับกับเจ๊แสงสั่งลุยนะครับสนุกสนานนะครับฟุตบอลชาวโรงงานนะครับและพี่เชาล่ำลาก่อนนะครับในช่วงนี้กับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
ตั้งแต่สิบโมงจนณบัดนี้ฮะเกือบสิบแปดนาฬิกาฮะ ดูในในเกมมันแน่นอนนะเป็นบอลกับพื้นทั้งคู่ครับ แถวสองทีหนักๆทั้งนั้นเป็นลูกเตะมุมของเจสันเจ้าพ่อลูกเด้งครับหมายเลขสิบ สายสายกดนะโอ้โหลูกนี้ยัดมายังติดในกำแพงนะจะต้นขึ้นมาบี้แล้วครับเจ้าเด้งนะน้องอินดี้ครับขึ้นมาเพชรสูงนะ โอ้โหใช้ความแข็งแกร่งครับแล้วลูกนี้ล็อกหลบมายังติดที่เจ้าลบครับเจ้าตั้มเดินมาที่เจ้าต้น ออกไปที่ลบฝั่งซ้ายมาตรงกลางเจ้าตั้มใส่แห้งสกิลลูกนี้ยังไปรอดมาได้ครับโมเมนต์ซันซันนี่ขอจังหวะเดียว เป็นเจ้าเด้งครับเสียบอลแล้วลูกนี้เป็นลูกโต้สิบเอ็ดมีโอกาสจบไหมโอ้โหยังโดนไปติดที่บอลนะ โมเมนต์ซันซันนี่ครับ โอ้โหเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บครับ ลูกเตะมุมครับ ก้มหน้าแล้วครับแล้วปั่นลูกนี้ยังติดฮะเป็นผู้รักษาประตูครับใส่ขวา ไอ้มุมนะเจ๊แสง พอไปนิดเดียวเองฮะไอ้โอ้ย นึกว่าหายไปแล้วครับซ้ายใส่ซ้ายฮะเฉียวสองสอง ดูทุกครับ เจ้าตั้มครับรับใบเหลืองไปฮะ ลูกฟรีคิกครับ ก้มหน้าแล้วปั่นครับตรงนี้ ยังเตะไปแล้วแปดใส่ซ้ายอีกทีครับ ลูกนี้ฉลับมาเป็นลูกทุ่มของน้องอีที่ฮะ เข้ามาแล้วลูกนี้ หายแล้วพี่ โดยเจ้าแฝดฮะ โอ้โห กองหน้ายิงไม่ได้ต้องใช้เซนเตอร์แล้วเปิดนี้ฮะพอจังหวะเดียวแล้วตบด้วย
ผมรู้สึกดีใจครับที่ สำเร็จครับ ตั้งเป้าไว้สำเร็จครับขอบคุณครับ
กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ